Blessed be the light.
Lilith. I have returned to hell for you.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Diablo สี่ นะครับ ก็เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่ส่วนตัวเจสนใจมากๆ ชอบมากเล่นมาทุกภาค แล้วก็มีเพื่อนๆถามใน stream อยู่บ่อยๆว่าเดี๋ยวจะมีมาเล่นหรือเปล่า คือปกติเจเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่แค่อาจจะไม่ได้เห็นบนช่องเล่นขำๆเฮฮากับเพื่อนๆหลังบ้าน แต่ว่าเดี๋ยวรอบนี้ถ้าเกิดว่างๆไม่ได้ชนกับเล่นเกมอื่นเยอะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีแวบๆมาบ้างครับ โดยที่วันนี้วันที่ลงคลิปนะครับ ก็ตัวเกมใกล้เปิดจริงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู หก เรื่องน่ารู้ก่อนเล่นเกมนี้กัน หัวข้อก็จะมีเช่นเกมเปิดวันไหน ซื้อเกมแต่ละราคาเนี่ยต่างกันยังไง ระบบที่เป็นจุดเด่นของภาคนี้ เรื่องของอาชีพ เรื่องของ PVP แล้วก็อื่นๆครับ โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับ ตัวเกมเปิดวันไหน ถ้าแบบเปิดเต็มเลย ทุกคนเข้าได้ก็จะเป็นวันที่ หก มิถุนายนครับ แต่ว่าจริงๆตัวเกมมีเปิดก่อนด้วยนะครับ Early Access ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็น Early Access แบบเต็มเลยนะครับ หมายถึงว่าระบบทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนตอนเปิดจริงเลย แต่ว่าได้เล่นก่อน ซึ่งถ้าเกิดอิงตาม Early Access เนี่ยของไทยก็จะเป็นวันที่ สอง มิถุนายนครับ หกโมงเช้า แล้วทำยังไงถึงจะได้ Early Access ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเข้าหัวข้อต่อไปพอดี ซื้อเกมแต่ละราคาเนี่ยต่างกันยังไง ตัวเกมตอนเปิดตัวนะครับ มันจะมีอยู่ สาม ราคาครับ เจ็ดสิบ ดอล เก้าสิบ ดอล แล้วก็ หนึ่งร้อย ดอล ก็ตัว Early Access เนี่ยจะได้เฉพาะราคา เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อย ดอลนะครับ โดยที่เจ้าราคา เก้าสิบ กับ หนึ่งร้อย เนี่ย นอกจากตัว Early Access แล้วที่เพิ่มมาจากตัว เจ็ดสิบ นะครับ ก็คือจะได้ตัวสัตว์ขี่เท่ๆ แล้วก็ปลดล็อกตัว Battle Pass ด้วยครับ ส่วนตัวเจว่าดูโอเคอยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ดูแจกเพิ่มเยอะมาก แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็ขยับมาไม่ได้เพิ่มเยอะเหมือนกัน เหมาะสำหรับใครที่เป็นสายแฟร์หรือชอบสะสมให้ครบนะครับ แล้วก็ที่เพิ่มจาก หนึ่งร้อย เทียบกับตัว เก้าสิบ เนี่ย ก็คือมันจะให้เลเวลตัว Battle Pass เราเพิ่มมาด้วยครับ เราก็น่าจะเหนื่อยน้อยลงครับ เวลาเก็บเวลตัว Battle Pass แล้วก็มีตัว emote ขำๆ ให้ไปกดเล่นเพิ่มเติมอีกด้วยครับ ถัดมานะครับเรื่องคลาสหรือตัวละครที่มีให้เราเล่น ก็รอบนี้เปิดตัวมาจะมี ห้า อาชีพก่อนนะครับ ตอนแรก Barbarian Druid Necromancer Rogue แล้วก็ Sorcerer ครับ ตัวแรกนะครับ Barbarian เผื่อใครไม่เคยเล่นมาเลย มันก็จะตรงตัวตามชื่อเลยครับ ตัวชื่อมันเนี่ยแปลว่าคนป่าหรือว่าคนเถื่อนใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นสายแบบว่าลุยๆชนๆหน่อย อารมณ์ก็จะเหมือนพวก Warrior Destroyer หรือว่า Berserker อะไรเงี้ยครับในเกมอื่น ตัวนี้เล่นมันอยู่นะครับ ส่วนตัวเจก็ชอบ เน้นชนแหลก แล้วก็ใช้อาวุธได้หลากหลายแบบด้วยครับ
Will no one challenge me?
ถัดมานะครับ Druid ก็ตัวนี้จะเป็นแนวใช้พลังธรรมชาติเข้าช่วยครับ เด่นๆก็จะมีพวกเรียกสัตว์ออกมาช่วยสู้ก็ได้ หรือว่าตัวเราเนี่ยจะแปลงร่างเป็นหมีเป็นหมาป่าสู้เองก็ยังได้เลยครับ
The beast lives within you.
ถัดมานะครับ Necromancer ก็อันนี้เป็นอาชีพยอดนิยมเลยครับ ตัวหมอผี ตัวมันเนี่ยสามารถใช้พวกเวทมนต์ดำช่วยสู้ได้นะครับ คำสาปก็ได้ แล้วก็ที่เท่สุดเลยเนี่ย คือสามารถเรียกพวกกองทัพโครงกระดูกโกเลมอะไรเงี้ยครับ มาช่วยสู้ได้เหมือนกัน
Your death comes.
ถัดมานะครับ Rogue อันนี้ถ้าเกิดเทียบกับเกมอื่นเนี่ยคล้ายๆพวกตัวตีไกลผสม Assassin เงี้ยครับ ก็คือโจมตีไกลได้ วางกับดักได้ ตัวละครมีลูกเล่น มี skill วุบวับวุบวับไปมา เหมาะสำหรับใครที่ชอบเล่นตัวแบบพลิ้วๆนะครับ
I'll make this quick, but not painless.
สุดท้ายนะครับ Sorcerer ตัวนักเวท skill ก็จะเป็นวงกว้างด้วย แรงด้วย สวยด้วย ใครชอบความอลังการ ชอบแสงสีเสียง ตัวนี้ก็เหมาะอยู่ครับ
Your screams will reveal the agony you suffer.
ถัดมานะครับในส่วนของเนื้อเรื่องก็อันนี้ขอเล่าแบบสรุปสั้นๆพอแล้วกันนะครับ ตัวเจเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสายเนื้อเรื่องด้วย แต่ว่าก็พอรู้บ้างจะได้เล่นเกมอินขึ้นเงี้ยครับ ก็ภาคนี้นะครับตัวเนื้อเรื่องจะเป็นช่วงหลังจากจบภาคสามมานานๆเลยครับ แบบตอนจบภาคสามเนี่ยทุกอย่างพังทลายไปเยอะเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผ่านมาสักพักแล้ว โลกเริ่มฟื้นตัวแล้ว แต่ก็ไม่วายนะครับ ก็มีคนไปเล่นพิเรนอยู่ดีครับทำพิธีกรรมอัญเชิญนะครับ เป็นตัวบอสภาคนี้ออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยชื่อว่าลิลิธนะครับ เป็นลูกสาวของเมฟิสโต บอสในภาคสองของเรา ตัวลิลิธเป็นคนสร้าง Sanctuary หรือว่าพื้นที่ที่เราอยู่นี่แหละครับที่มีคนอยู่ เมื่อก่อนสร้างไว้แบบเหมือนเป็นจุดพักรบระหว่างเทพกับปีศาจนะครับ แต่ว่าก็มีคนเกิดขึ้นมา รอบนี้ไม่แน่ใจว่าได้กลับมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำอะไรบ้างนะครับ อาจจะลงประมาณว่าเออ Sanctuary ที่เราเคยสร้างไว้เนี่ย ตอนนี้มันเลอะเทอะมากไปแล้วนะ เดี๋ยว reset หน่อยละกัน ฆ่าคนเยอะๆให้มันสะอาดอะไรงี้มั้งครับ ก็อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ก็น่าจะต้องรอติดตามในตัวเกมนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องแผนที่ก็ปกติตัว Diablo เนี่ยมันจะเป็น map แคบๆ เดินแป๊บเดียวครบ เนื้อเรื่องเป็นเส้นตรงอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ รอบนี้เขาเปลี่ยนมาทำเป็น Open World แบบ map ใหญ่ๆเลย มี quest ย่อยเยอะ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างด้วยตามการดำเนินเกมของเรา ก็คิดว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนมากขึ้นครับ มีอะไรให้เราได้เล่นได้สำรวจกันมากขึ้น นอกจากนี้ตัว map มันจะเหมือนเป็นออนไลน์เล็กๆด้วยนะครับ ก็คือเราเล่นๆอยู่เนี่ยเจอผู้เล่นอื่นได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่ใช่แบบว่าเจอเยอะแบบเจอคนทั้งเซิร์ฟอะไรงี้นะครับ เข้าใจว่าจะมีโผล่มาบ้างนิดหน่อย อาจจะเป็นคนที่แบบว่าเลเวลใกล้ๆเรา หรืออยู่พื้นที่ใกล้ๆเรา หรือทำ quest ช่วงเดียวกับเราอยู่เงี้ยครับ นอกจากนี้ที่ดูตัวอย่างก็ต้องบอกว่าแอบว้าวเหมือนกันนะครับ ภาคนี้มีตัว World Boss ด้วยให้เราไปตีบอสร่วมกับผู้เล่นอื่นนะครับ
These are events that take a lot of people and you really have to work together.
Being able to see all the players on your screen, collaborating, trying to take this big monster down, it's it's epic.
ถัดมานะครับระบบ PVP ก็ปกติของ Diablo เนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่น PVP กันเยอะใช่ไหมครับ รอบนี้เหมือนทางผู้พัฒนาเองเนี่ยก็แอบอยากดันตัวระบบ PVP อยู่ครับ PVP รอบนี้มันจะจัดเป็นโซนๆนะครับ ก็แน่นอนว่าพออยู่ในโซนเนี่ยสามารถบวกกันได้เลย ที่สำคัญคือมีการของตกด้วยนะครับ เราอาจจะได้ของเพิ่มหรือว่าเสียของไปก็ได้ สุดท้ายนะครับเรื่องของสเปคในการเล่นก็อันนี้จะเป็นตามในจอเลยครับ ก็ส่วนตัวว่าโอเคอยู่นะครับไม่ได้กินสเปคเยอะจนเกินไป แล้วก็ตัวเกมมันสามารถเล่นบน Xbox หรือว่า PlayStation ได้ด้วยใช่ไหมครับ เจแอบไปดูมาให้แล้วครับ สรุปถ้าเกิดเราจะเล่นบนหลายแพลตฟอร์มนะครับ ตัวละครเราเนี่ยคือเชื่อมกันได้ แต่ว่าตัวเกมเนี่ยต้องซื้อแยกเพิ่มนะครับ โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม